สวัสดีค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ธรรมศาสตร์แฟร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ จัดใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่งานอะไรคะ
ธรรมศาสตร์แฟร์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจัดวันที่ สิบหก มีนานะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ปีอะไรคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ วันนี้โอ้โหนี่ตอนนี้นะคะแนนลงเวรมานะคะ แล้วก็มาถึงงานตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ จะบอกว่าคนยังเยอะอยู่มากเลยค่ะ ก็คือมากันได้เลยนะคะ ทุกคนงานนี้เขาบอกว่าปิดห้าทุ่มค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ
มากันเลย ยังไม่กินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปหาของอร่อยๆกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
วันนี้เด็กๆนะคะมาทำงานกับแนนด้วยค่ะน้องยาดานะคะมีนัดทำฟันกับคุณหมอค่ะทั้งรียายาดาก็เลยมาอยู่ที่ทำงานกับแม่แนนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้แนนทำโอค่ะ เลิกถึงสองทุ่ม นี่ขนาดประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ประชากรก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ จอดรถหน้าคณะแล้วนะคะ เราก็เดินเข้างานมาค่ะ ก็จะเจอกับตรงนี้เลยเป็นแสงความสีชมพูเดินมาแบบว่าได้ความบรรยากาศแบบงาน โอ้โหสวยงามจะบอกว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเย็นกันมาเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้แชะรูปเท่าไหร่เลยค่ะ ก็เดินผ่านให้ได้บรรยากาศฟินๆ ในงานเขาจะมีที่นั่งด้วยนะคะ
ฟิน
ถ้าหากว่าใครซื้อของซื้อของกินอะไรมาก็ไปนั่งกินได้ค่ะ เอาละเราเริ่มไปหาของกินกันดีกว่าค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเจอหมูยอ อื้อหือกลิ่นหอมชวนชิม และเดินต่อมาก็จะเจอกับแคบหมูนะคะ มีทั้งไร้มันติดมันนะคะ ไส้อั่วน่ารับประทานมาก ของหวานก็มีบ้านฝอยทองก็มาข้าวหลงข้าวหลามนี่มีหมดนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะแล้วตระกูลน้ำนี่บอกเลยว่ามีทุกน้ำนะคะ
ค่ะ
ลูกชิ้นนี่มีทุกสายพันธุ์ค่ะ โอ้โห ทอดมันก็มีทุกทอดจ้าเดินมาเจอแคบหมูอีก
เดิน
โอ้โห มีทั้งเจ้าดังดังดังแล้วก็ดังดังอะทุกคนบอกเลยว่างานนี้มีให้รับประทานทุกอย่าง
บอก
เอ้า เดินจนเหนื่อยคนเยอะ มีที่ปฐมพยาบาลด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะเดินเข้ามานะคะ
เดิน
ตรงตลาดน้ำย้อนยุคก็จะมีความขนมไทยนะคะ ผลไม้ไทย ให้เราแบบ feel feel เดินอยู่แล้วมีความฉันแค่เวลามาเพื่อพบเธออะไรอย่างเงี้ยแบบดังอยู่ในหัวใจ เด็กๆเดินมาผ่านร้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าชิมฟรีค่ะ เจ้าของร้านไม่อยู่ <laughs> เสร็จดิฉันและเด็กๆสิคะตุ๊กแต่อร่อยมากเลยนะทุกคนกะว่าโอเคงั้นเดี๋ยวชิมให้ครบทุกรสแล้วก็ซื้อสักถุงหนึ่งป้าชิมไปชิมมาสรุปโดนตกสามถุงร้อยค่ะทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะคะ พี่ๆเขาใจดีมากๆเลยค่ะ ร้านที่แบบว่าติดป้ายว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ค่ะ และดิฉันคิดว่าคนนั้นแหละเจ้าของร้านน่าจะเป็นกลยุทธ์การขายของเขาอ้าวจัดไปพี่ริยาน้องยาดาจัดแล้วค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับของกินมากมายทุกคนแล้วมีแบบให้ชิมนะ เมื่อกี้เดินผ่านนะเขาชิมแบบก๋วยเตี๋ยวคลุกกับทุกคนก็แซ่บก็ดีก็นัวก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะซื้อเป็นแบบ เดินกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีที่นั่งให้รับประทานนะจ๊ะเอาจริงที่เนี่ยใครเป็นสายขนมจีนนะที่นี่ตอบโจทย์มากเพราะว่ามีทุกเส้นทุกสายทุกซอยทุกคนทุกร้านเอาจริงชิมร้านแรกแล้วไปชิมร้านสองร้านสามซอยสามซอยสี่มีหมดนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะถ่ายรูปเขาก็มี
จ้ะ
photo booth ด้วยนะจ๊ะทุกคนเดินมาตรงนี้ประชากรตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าค่อนข้างที่จะหนาแน่นตรงนี้เพราะมีอะไรเขามีลำไยไหทองคำมาค่ะคอนเสิร์ตค่าตั๋วแค่คนละหนึ่งร้อยบาททุกคนโอ้โหประชากรหนาแน่นมากแถวยาวมากไปเลยจ้าแล้วก็มีคอนเสิร์ตอีกเยอะเลยนะยี่สิบสี่มีนามีพาราดอกจ้ายี่สิบห้ามี Big Ass สามีชวนไปดูนะ ยี่สิบหกมีนามีมานาสวีนะคะยี่สิบเจ็ดมีเฟลโลเฟลโลต้องจัดแล้วปะคะเดี๋ยวซ้อมร้องเพลงแป๊บหนึ่งขออยู่ในชีวิตดีหรือของเธอได้ไหมพอได้ไหมคะเอาล่ะแวะไปดูตรงคอนเสิร์ตเขามานิดนึงก็มาเจอไส้กรอกแดงในตำนานที่เป็นเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงอร่อยมากโดนตกอีกแล้วจ้าเอาจริงมางานนี้บอกเลยว่าของน่ารับประทานเยอะมากจริงๆเกรงใจยาไขมันที่รับประทานอยู่แต่ก็เอาล่ะวันเดียวไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันอื่นก็ไปออกกำลังกงออกกำลังกายรับประทานสลัดรับประทานผักอะไรอย่างงี้เอากันนะคะที่นี่บอกเลยว่าของทั้งแบบที่อยู่ในกระแสนอกกระแสหรือว่าเป็นของที่แบบเป็นตำนานมันมีหมดทุกอย่างจริงๆนี่คือประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มทุกคนขาของยังมีอยู่เยอะมากสำหรับใครที่แบบเลิกงานแล้วอยากจะมาต้องมาต้องจัดเลยนะคะธรรมศาสตร์แฟร์จ้าตระกูลยงตระกูลยำนี่เยอะมากนะแบบเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นยำผลไม้เออยำอะไรเออและนอกจากสายของกินแล้วนะก็ยังมีเสื้อผ้าหน้าผมรองทงรองเท้าที่นี่มีหมดนะจ๊ะราคาย่อมเยาเท่านั้นกางเกงตัวนี้หนึ่งร้อยบาทเดินไปชิมไปโอ้โหบอกเลยว่าฟินสุดๆเด็กๆชอบมากค่ะพี่ลียากับน้องยาดาก็คือบอกว่าอร่อยจริงๆค่ะแม่เหมือนตามรีวิวเลยจริงนะงานนี้สำหรับใครที่แบบอยากเดินแบบไม่ร้อนมากไม่แดดร้อนนะนะก็มาแบบตอนเย็นๆตอนค่ำๆเลิกงานแบบเนี้ยโอเคเลยเย็นๆอาจจะยังร้อนอยู่เนาะอันนี้คือตอนกลางคืนมันดีนะทุกคนแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะแนนก็ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นคนเยอะหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยสามทุ่มเนี่ยมันยังเยอะอยู่เลยจ้าแมลงทอดน่ารับประทานมากนะคะทุกคนค่ะเดินเล่นนะคะชิลๆไปนะคะเพราะว่ามีทั้งของทอดของผัดของต้มของนึ่งของชีวจิตของกินเล่นของกินจริงจังมีหมดทุกอย่างใครจะนั่งใครจะยืนใครจะอะไรรับประทานได้หมดนะคะที่นี่ตอบโจทย์จริงๆอันนี้เด็กๆชอบน้ำนี้ค่ะชื่อว่าร้านเลมอนกินดีนั่นแหละ
คะ อา ค่ะ จ้า เอา อย่าง
Red Lemon นะคะที่เด็กๆสั่งยี่สิบห้าบาทเท่านั้นรสชาติจะแบบเปรี้ยวๆอ่ะข้างๆถัดๆกันเลยนี่นะมีแบบขนมเบื้องนะไม่ว่าจะมากี่งานกี่งานคุณแม่ชอบมากขนมเบื้องอันนี้นะคะหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะก็สั่งมาหนึ่งถุงนะคะสามสิบบาทอร่อยนะคะสั่งไส้แบบว่าหวานเค็มผสมกันและสิ่งที่ต้องการลดมาทั้งหมดมาจบกันที่งานนี้เลยจ้ะแต่ไม่เป็นไรนะคะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเราก็จะเริ่มออกกำลังกายกันในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็จบจบไปก่อนเนาะหมูกรอบน่ากลัวมากเลยนะกินนะและนี่เลยค่ะคือของโปรดของคุณชายนะคะยิ้มแป้เลยเจอร้านชาชีสก็น่ารับประทานจริงๆแหละแต่นี่มันจะสี่ทุ่มแล้วนะเธอเธอจะกินจริงๆหรออ่ะจัดไป
เอา
ชีวิตต้องไปต่อนะทั้งชาเอยน้ำเลมอนเอยน้ำลำไยที่นี่แก้วละยี่สิบบาทเองนะน่ากินมากทุกคนกุ้งแช่น้ำปลาก็มานะคะปูเปอร์มาหมดค่ะไส้กรอกอีสานนี่มีตั้งแต่อีสานแบบตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้มีหมดนะจ๊ะหอยทอดร้านนี้นะคะก็มีทั้งหอยทอดฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยมีหมดนะจ๊ะนี่ห่อละสามสิบบาทเท่านั้นโอ้โหกรอบๆดีๆเลยจ้าราคาที่นี่ก็มีหลากหลายนะทุกคนสามารถเดินเลือกสรรกันได้เลยนะคะมีตั้งแต่แบบถูกแบบแพงแบบแพงมากมีหมดทุกระดับราคาค่ะความอร่อยก็มีแบบอร่อยมากกับอร่อยมากมากค่ะทุกคนค่ะส่วนใครที่กลัวว่าเดินแล้วจะคอแห้งไม่ต้องห่วงนะที่นี่แบบร้านน้ำเยอะมากทุกคนค่ะมีให้ทุกคนได้ดื่มด่ำนะคะคอแบบชุ่มชื่นตลอดเวลาของทานเล่นนะคะมีมากมายแล้วนะคะเราก็มาดูของหนักๆกันบ้างเนาะอันนี้ข้าวหมกไก่นะเบาๆนะคะตอนสี่ทุ่มครึ่งเอาละงานเขาไม่ได้มีบ่อยเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดไปละกันวันนี้ลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่ง่วงกันเลยจ้าโอ้โห ขนมไทยนะคะมีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะกรุงรัตนโกสินทร์นะคะตอนต้นตอนปลายเรามีหมดโซน TikTok ก็มีเหมือนเดิมนะคะสำหรับร้านดังร้านเด่นนะคะก็มีค่ะเอานี่หนังกลางแปลงก็มีนะจ๊ะทุกคนมานั่งดูหนังกันได้นะคะและสำหรับลูกเล็กเด็กแดงนะคะก็จะมีโซนของเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะจะมีสวรรค์ชั้นสองชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดมีหมดนะคะจะมีอยู่สองโซนนะของเด็กๆก็ให้เดินเลือกนะคะเลือกซื้อเลือกหากันว่าจะให้ลูกหลานของท่านเล่นอะไรนะคะย้อนวัยวันวานนะคะดิฉันหันไปถามลูกนะคะว่าจะนั่งไหมลูกลูกบอกว่ายังไม่นั่งดีกว่าแม่จ๋าขอดูก่อนนะคะนี่ไงเป็ดลอยฟ้าช้างลอยฟ้าก็มานะคะตั้งแต่สมัยดิฉันเด็กๆก็ยังมีจ้ะของทุกอย่างสิบบาทก็มานะคะให้เลือกสรรสำหรับสายช้อปปิ้งนะคะก็มาจัดกันที่งานนี้อ้าวบางคนบอกอุ้ยของถูกฉันไม่ซื้อจ้ะฉันต้องซื้อของหนักของแพงแอร์ไปเลยหน้านี้หน้าร้อนนะคะหรือใครเมื่อยนะคะซื้อมอเตอร์ไซค์ขับกลับไปเลยจ้ารองเท้าเดินจนขาดแล้วก็ซื้อใหม่ไปเลยจ้าทิ้งไปเลยค่ะคู่เก่าถอดทิ้งไปเลยจ้าแล้วก็ไปเจอร้านสาหร่ายร้านนี้นะคะทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะมีหลายรสชาติให้เลือกเราก็ให้น้องยาดานะคะไปยี่สิบบาท budget เอาซองไหนก็ได้ลูกไม่อั้นไม่ต้องทอนลูกก็งงตรงไม่ต้องทอนตรงไหนได้มายี่สิบแล้วมันซองละยี่สิบก็ซื้อได้ซองเดียวไหมแม่จ้าเอาละเดินส่วนใหญ่นะจะได้ของกินเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะนี่แม่แนนมาอีกแล้วมากี่รอบกี่รอบทุกคนเขามาดูลำไยไหทองคำใช่ไหมแม่แนนมาดูน้ำลำไยยี่สิบบาทว่าเข้ามาหรือเปล่าโอ้โหพอเขามาแล้วแบบมัน ชื่นใจทุกคนเพราะว่าไงรู้ไหมตรงลำไยมันกรอบนะใครที่มางานนี้ลองดูแล้วนี่ตักมาจุกๆเลยยี่สิบบาทนะทุกคนแก้วเนี่ยยี่สิบบาทนะทุกคนลำไยนี่คือพูนนะคะอันนี้ลูกสาวคืออยู่ในปากลูกสาวแล้วสองเม็ดนะจ๊ะเอาล่ะก็จัดว่าน้ำลำไยเนี่ยมันเป็นของดีที่ธรรมศาสตร์อ๋อมาเจอแม่โบ
เจอยูทูบเบอร์ค่ะทุกคน ฮัลโหล เจอยูทูบเบอร์ค่ะพี่ปินและคุณแม่นะคะเพจแม่โบนมแม่คนดังโอ้โหบ๊ายบายค่ะ
มาเจอแม่โบนะคะยูทูบเบอร์คนดังนะคะก็ขอถ่ายวิดีโอด้วยนิดนึงนะคะเป็นรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์นะคะน่ารักมากๆเลยก็เก่งมากๆเลยค่ะแล้วเราก็เดินกันต่อนะคะมาตรงมุมนี้ก็จะเป็นโซนแบบความเครื่องเล่นของความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงกี่รอบกี่รอบนะคะที่ฉันจะมายืนดูนะคะตรงนี้เพราะว่าไม่ได้เล่นนะคะมายืนดูแล้วก็มายืนยิ้มมายืนขำนะคะคนที่เล่นแล้วแบบมีความหวาดเสียวมันก็จะมีแบบท่าทางที่มันแบบฮาๆเราก็ยิ้มมีความสุขกับเขาค่าตั๋วก็ไม่เสียค่ะแต่ว่ามีความสุขเท่ากันเลย
แล้ว
แล้วไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวนะคะ หันไปรอบข้างนะคะ คนยืนฮากันอยู่นะคะ ข้างๆนี่เยอะมาก ถัดออกไปนะคะ เป็นเรือ viking นะคะสำหรับความเสียวซ่านหัวใจ สำหรับใครที่แบบชอบเครื่องเล่นผาดโผนเสียวๆนะ ประกันอุบัติเหตุต้องมานะบอกเลยว่าที่นี่ <laughs> มีของเล่นที่แบบว่าความตื่นเต้นความแบบหวาดเสียวเยอะมาก เอาเดินกันจนรองเท้าเทาแล้วจ้ะทุกคน ก็อดจะถ่ายรองเท้าไม่ได้ว่ามันเทาแล้วนะจ๊ะทำไงดีอ่ะดึกๆอย่างนี้ก็หาอะไรเบาๆนิดนึงนะคะ ข้าวกะเพราหมูกรอบ <laughs> น้ำตาจะไหลเด็กๆก็พักก่อนเนาะนั่งพักนอกก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ธรรมศาสตร์แฟร์ค่ะ สวัสดีค่ะ